สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการสมัคร Crowd1 นะครับ หลังจากที่ท่านได้ดูวิดีโอ ในเรื่องของการ present และในเรื่องของการ แนะนำแผนการสร้างรายได้ในแพ็กเกจการเรียนรู้แล้วนะครับ เมื่อท่านตัดสินใจจะสมัครเข้าร่วมกับ เรานะครับ และเข้าร่วมกับ Crowd1 นะครับ เมื่อท่านคลิกที่ลิงก์นะครับ ก็จะพามาสู่หน้า Sign Up นะครับ ก็ให้ท่านทำการตรวจเช็คสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นสปอนเซอร์ ตามที่ท่าน สมัครไหมนะครับ ถ้าสมัครในทีมผมนะครับ Success Station ก็จะเป็นสลาวุธ1150 นะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วสปอนเซอร์ถูกต้องนะครับ ก็ให้ทำการกรอก username ในช่องแรกนะครับ ซึ่ง username ในช่องนี้นะครับ ใช้เป็น ชื่ออะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เช่นของผมใช้เป็นสลาวุธ1150 เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงนะครับ เป็นชื่อเล่นชื่ออะไรก็ได้ที่เราต้องการ จากนั้นนะครับ ช่องสปอนเซอร์เราจะแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เสร็จ first name นะครับ ก็คือชื่อ ขึ้นต้นของเรานะครับ ชื่ออะไร เช่นของผมชื่อสลาวุธ ผมก็ใส่ไปสลาวุธนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ last name นามสกุลของท่านคืออะไร ก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษไปนะครับ และก็ address ตรงนี้ก็ใส่ที่อยู่ของท่านไปนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเช่นกัน เช่น 125/1 นะครับ หมู่ 4 นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้คือรหัสไปรษณีย์นะครับ postal code นะครับ ใส่รหัสไปรษณีย์ไป จากนั้นใส่เมือง นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็คลิกเลือกประเทศนะครับ คนไทยแล้วก็เลือก Thailand จากนั้นใส่อีเมลนะครับ ก็กรอกอีเมลลงไป จากนั้นให้ใส่อีเมลในช่องนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ช่องด้านล่าง แล้วก็ใส่ password ที่ใช้สำหรับล็อกอินเข้าสู่ระบบ ขอให้ท่านใส่และจดจำ จดบันทึกให้ดีนะครับ เพื่อป้องกันการสูญหายในเรื่องของ ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถดู รหัส ในเบราว์เซอร์ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่เก่งคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ห่วง เพราะเขาสามารถดูรหัสในเบราว์เซอร์ได้ในกรณีที่ลืมรหัสนะครับ ก็ให้ใส่ password และทำการจดบันทึกให้เรียบร้อย จากนั้นใส่ password อีกหนึ่งครั้ง และ password ตรงนี้ก็คือรหัสผ่านที่เราใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบนั่นเอง จากนั้นเมื่อกรอกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อยอมรับเงื่อนไขต่างๆของบริษัทนะครับ แล้วก็ท่านจะสามารถสมัครเข้าร่วมได้ ท่านต้องมีอายุ 18 ปี บริบูรณ์นับจากวันที่ท่านกรอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่า 18 จะไม่สามารถเข้าร่วมกับ Crowd1 ได้ ท่านจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านติ๊กแล้วถูกต้องนะครับ ก็กดคลิก Register เลยก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครก็มีเท่านี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ หวังว่าทุกท่าน คงจะทำได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ